สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางครับ เป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ชุดต่องวดครับ ชุดต่องวด งวดที่แล้ว งวดวันที่ 1 มีนาของปู่ขุนนะครับเด้อ นี่ครับ ของเพิ่นก็เข้าเต็มๆ แล้วครับ 79 ครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บนล่างเลยครับเด้อ ไปบนไปล่างครับ ตัวรูดของเขาของเพิ่นครับ เขาแม่นๆ เลยครับของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ของปู่ขุนครับ เข้าตัว 0 นี่แหละครับ วิ่งรูดได้ 0 ครับ ตัวนี้ก็ 79 ครับ 79 79 งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลข 79 นี่ครับ งามเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ เป็นชุดต่องวดนะครับเด้อ ครับ ต่องวด ปู่ขุนพารวยล่ะครับ ครับ หมายเลขโทรเพิ่นก็ 0630917758 ล่ะครับ อันนี้เป็นหมายเลขโทรครับ มีธุระปะปังหยังก็อยากได้น้อยอยากได้ลาวครับ โทรไปหาเพิ่นครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ ก็ของเพิ่นให้รูดมา 8 0 กับ 8 ล่ะครับ เข้า 0 นะครับเนาะ 03 มันออกครับ บนล่างมันก็ออก 79 ล่ะครับ เข้า 79 เต็มๆ เลยครับ ของปู่ขุนครับ ชุดต่องวดครับ บางเทื่อบางที FC ก็อาจสิลืมเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเข้ามาแล้วครับ ปล่อยปุ๊บโลดครับ เพิ่นคำนวณได้เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ของปู่ขุนครับ ประจำช่องเชียงยาพาเลาะล่ะครับ เป็นครูบาอาจารย์ครับ ผู้เพิ่นได้เรียนครับ ร่ำเรียนวิชาสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ เป็นตัวเลขของไทยแน่ครับ เป็นรัฐบาลไทยก็ลาวแน่ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ มีธุระปะปังหยังก็โทรไปหาเพิ่นครับ นั่นครับ สำหรับตัวเลข เป็นหมายเลขโทรศัพท์เพิ่นครับ ก็สำหรับของเพิ่นก็เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ ก็ได้เบิ่งนำกันอยู่ครับ 608 ซื่อๆ ตัวครับนี่ ถ้าเป็น 603 นี่ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับ สามตัวเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าเลขวินเลขเคียงของเพิ่นมาก็บ่มีสามจักตัวแล้วครับโยน สำหรับเลขวินเนาะครับเนาะ ครับ บนล่างเพิ่นให้วินมาก็ 01 5 6 7 8 9 ครับ 79 ครับ เพิ่นก็จับมาอยู่เนาะครับเนาะ ครับ 6 6 กับ 0 เพิ่นก็จับมาครับ จับมาใส่ตัวนี้อยู่ แต่ว่าก็บ่ติด 0 เนาะครับเนาะ ก็เป็น 08 ซะ เพิ่นกลมมาให้ 07 ซะ เพิ่นมักไปแนวนั้นเนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่น 8 8 กับ 0 ครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่าเพิ่นให้มางามครับ สำหรับตัวเลข สำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ อันนี้เป็นชุดต่องวดครับ ครับ เพิ่นส่งมาแล้วครับ สำหรับชุดต่องวดของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ สำหรับชุดต่องวดของปู่ขุนงวดวันที่ 16 ล่ะครับ ครับ เอามาเบิ่งครับ เดี๋ยวก็สิส่งมาแล้วครับ ส่งมาแล้วสำหรับชุดต่องวดปู่ขุน ก็ในโทรศัพท์แหละครับ เดี๋ยวตัวน้อยๆ หนึ่งครับของเพิ่น เขียนมาว่าตัวใหญ่ครับ เบิ่งไปพร้อมๆ กันนะครับเนาะ เดี๋ยวสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็งามอยู่ครับ ก็เพิ่นส่งมาก็บ่หลายคู่หรอกครับ ส่วนมากของเพิ่นก็สิมีอยู่ห้าคู่หกคู่ สำหรับเลขสองตัวนะครับ มาแล้วครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ชุดต่องวด เป็นรัฐบาลนะครับเด้อครับ รัฐบาล รัฐบาลชุดต่องวดล่ะครับ ต่องวดครับ วันที่ 16 เนาะครับเนาะ วันที่ 16 มีนาคม 67 แล้วครับ ต่อปุ๊บเลยครับ สำหรับเลขเพิ่น สำหรับเลขปู่ขุนครับ อันนี้ก่อนของเพิ่นครับ มาเบิ่งตัวเลขครับ ตัวเลขปู่ขุนครับ บนล่างครับ บนล่าง บนล่างเพิ่นให้มาเลขวินครับ เลขวินเลขเคียงเพิ่นนะครับเด้อครับ เอาไปจับเบิ่ง 3 5 6 8 9 8 9 นะครับ 3 5 6 8 9 ครับ เลขรูด เลขรูดครับ รูด รูดไปที่ 8 กับ 9 ครับ รูด 8 กับ 9 เนาะครับ รูด 8 กับ 9 ครับ สำหรับเลขจับคู่ของมันมีอยู่หกเจ็ดคู่ครับ มีอยู่เจ็ดคู่ด้วยกันครับ เจ็ดคู่ หกหางครับ สำหรับเลขสามตัวครับ ครับ อันนี้ก็เป็น 3 3 5 3 8 3 8 38 68 68 9 96 ล่ะครับ 96 89 89 93 หลายตัวก็เน้นๆ เอาตัวเพิ่นกลมนะครับเด้อครับ 95 ครับ เพิ่นมีตัวเน้นอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขสามตัว เลขสามตัวมีอยู่เจ็ดคู่ครับ เลขสามตัว เลขสามตัวปู่ขุนก็มีคู่เดียวล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นกลับไปกลับมาเอาครับ เพิ่นเขียนกลับไปกลับมาเอา มีคู่เดียวล่ะทั้งหมดนะครับ เอากลับเขียนแบบเพิ่นล่ะครับ เลขสามตัวของปู่ขุนก็มีอยู่ 6 8 9 6 9 8 9 8 6 9 8 6 แล้วก็ 96 968 968 8 ตัวเดียวล่ะผมว่าเนี่ยอยู่นี่ครับ เนาะครับเนาะ 8 9 6 ครับ เพิ่นเขียนให้ลายตาซื่อนะครับ ตัวเดียวเท่านั้นครับ กลับไปกลับมาครับ สำหรับเลขปู่ขุนครับ เอามาเบิ่งตัวกลมนะครับเด้อบาดนี้ครับ งวดวันที่ 16 นะครับเด้อ อย่าลืม เดี๋ยวอีกโดนอยู่ งวดวันที่ 16 วันที่ 16 นะครับเนาะ ชุดต่องวดของปู่ขุน ชุดต่องวดนะครับเด้อ เอาไปจับไปบายเบิ่ง พิจารณาเบิ่งครับ บนล่างครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่น เพิ่นก็ให้มา 3 5 6 8 9 นะครับ เอาตัวกลมของเพิ่น เลขรูดของเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับ รูด 8 กับ 9 ครับ ตัวกลม 96 กลมหนึ่งกลม 96 89 กลม 89 กลม นี่ก็มีตัวรองนะครับ รองไว้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวรองของเพิ่น 86 ครับ เลขสามตัวมันกลมมากกะ 68 689 ครับ กลม 896 896 กลม ครับ 896 กลมครับ อันนี้เป็นชุดต่องวดครับ เลขก็บ่หลายตัว แต่ว่าเพิ่นเขียนไปเขียนมาคือเต็มหน้ากระดาษพุ่นครับ ปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุน พารวยเหรอครับ พารวยอีหลีเหรอครับ รวย ครับ งวดวันที่ 16 นะครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านนะครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ การพนันมีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ ครับ เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานล่ะครับ ครับ เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนก็บนล่างเพิ่นให้ 3 5 6 8 9 ครับ ตัวกลมของเพิ่นเด้อครับเด้อ 96 89 ครับ 93 95 ครับ ตัวรองครับ สามตัวเพิ่นกลมมาให้ก็ 689 ครับ 689 896 ครับ งาม ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อสิบ่ลืมเนาะครับเนาะ เพื่อสิบ่พลาดครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณหลายๆ ทางช่องก็บ่มีหยังมาต้อนมาฝากครับ FC สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ ร่ำๆ รวยๆ โชคๆ หมานๆ ล่ะครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ